Midnight Barista ค่ะ กับสิ่งที่ทำให้ใจสั่นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเครื่องทำฟองนมตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทำฟองนมที่สามารถฮีทนมได้เอง และเขาก็เคลมว่าสามารถทำฟองนมเล็กละเอียดได้ และสามารถทำลาเต้อาร์ตจากฟองนมนี้ได้ ซึ่งตัวนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ Nanofoamer Pro จาก Subminimal นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Subminimal เขาได้ออกตัว Nanofoamer ที่เป็นแท่งนะคะ สามารถใช้แท่งนั้นอะปักลงไปในนมที่อุ่นแล้ว และ steam นมทำฟองนมไมโครโฟมได้ทำลาเต้อาร์ตได้ แต่ตัวนี้เขาได้อัปเกรดค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะทะแยงเจ้าตัวหัว ที่ทำ Nanofoamer ยังไงนะคะ เขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยในโถนี้เลย นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยเป็นตัวที่ซื้อมาจาก Kickstarter นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ได้ แล้วก็บวกภาษีนำเข้าอีก รวมๆแล้วประมาณแบบ เจ็ดพัน กว่าบาท เกือบ แปดพัน กันเลยทีเดียว แต่อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นรีวิวแรกและรีวิวพลีชีพเลยนะคะว่าทำได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ การ unbox ค่ะ วิธีการใช้งานและการทำงานของเครื่องว่าเครื่องทำงานยังไงนะคะ แล้วก็เอาไป steam จริงๆ เอาไปทำจริงๆ เป็นยังไง ทำอะไรได้บ้าง ความรู้สึกหลังการใช้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ unbox เลยนะคะ Move มาที่ Kitchen นะคะ อาจจะเห็นว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มุมกาแฟเราโดนแยกกระจายออกจากกันเนื่องจากเครื่องล้างจานนะคะ ไว้วันหลังเราจะทำรีวิวเครื่องล้างจานกับการล้างอุปกรณ์กาแฟ แต่ตอนนี้ขอใช้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่า Subminimal เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างในกล่องนะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็น pitcher คือเป็นแบบ handleless ปากค่อนข้างแหลมนะ คิดว่าน่าจะเทโอเค มีที่จับค่ะ ซึ่งที่จับเนี่ยถูกออกแบบมาให้จับถนัดมือมาก ความรู้สึกคือแบบ มีตัวยางล็อกมือเอาไว้อะดูน่าจะถนัดดี ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัว Nanofoamer Pro เลยค่ะ ซึ่ง Nanofoamer Pro เนี่ยเขาจะให้ฐานมานะคะทุกคน ก็จะเป็นฐานแบบนี้พร้อมกับปลั๊กไฟนะคะ แบบยุโรปที่ มันใช้กับเมืองไทยได้เนาะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัว Nanofoamer Pro เลยที่เป็น pitcher แบบนี้ และข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับคอยที่คอยให้ความร้อนเวลาต่อกับฐาน ส่วนฝาเนี่ยก็จะเป็นฝาพลาสติก แล้วก็มีซีลข้างๆ เป็นซีลยางนะคะกันหก ส่วนตรงแท่งเนี้ย ก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่า Nano Screen นะคะ Nano Screen เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแบบ ตาข่ายเล็กๆค่ะ ที่เวลาพอหมุนแล้วอ่ะมันจะสร้าง bubble เล็กๆ ที่เป็นฟองอากาศเล็กๆ เกิดจากตาข่ายเล็กๆนี้นะคะ ซึ่ง Nano Screen ของเขาอะค่ะสามารถถอดออกได้ โอเค หมุนออกมาแล้วนะคะทุกคน ก็สามารถแยกออกมาล้างได้แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเหมือนใบพัดพัดลมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบตาข่ายอะตาข่าย ตาข่ายละเอียดมากๆ เห็นไหม มันละเอียดปะ เห็นปะ เวลาถอดออกมาแล้วหมุนกลับไปก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะล็อกเข้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย และที่เขาให้มาอีกในกล่องนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เป็นแถบแม่เหล็กที่เอาไว้แปะเข้ากับข้างเครื่องตรงนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม ตัว สีดำ สีเขียว แล้วก็สีฟ้า เขาบอกว่าสีดำนะคะจะให้ rate ที่ช้าที่สุด สีน้ำเงินจะให้ rate ปานกลางค่ะ แล้วก็สีเขียวจะให้ rate การหมุนที่เร็วที่สุด ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับนมวัวนะคะ ก็จะเหมาะกับสีดำ เพราะว่ามันให้ rate ที่ช้าที่สุด แล้วนมวัวมันจะมีโปรตีนมีอะไรที่สามารถขึ้นฟองได้ง่ายอยู่แล้ว ส่วนสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยจะเหมาะกับการที่เราเอาไปทำฟองเยอะๆ หรือว่าเครื่องดื่มจากนม plant based ต่างๆ ที่มันให้ฟองไม่เยอะค่ะ มันจะหมุนได้เร็วขึ้น แล้วก็ create โฟมมากขึ้น ซึ่งเบลอะจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ แปลว่ายิ่งหนายิ่งหมุนช้านะคะทุกคน ยิ่งบางยิ่งหมุนเร็ว ตัวข้างใน Nanofoamer ค่ะทุกคน มันจะมีแถบ สองแถบนี้ ที่เป็น guideline ว่าเราควรจะวางแถบแม่เหล็กไว้ระหว่างสองขีดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางสีเขียวเพื่อให้ทุกคนแบบสังเกตเห็นได้ง่ายนะ มันจะวางเข้าไป เขาก็จะให้วางอยู่ระหว่างกลางของสองขีดตรงนี้เลย ไว้แบบนี้เลยนะคะ แปรงนี้เขาให้มาทำไมนะคะ แปรงนี้เนี่ยเขาให้มาเพื่อทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราใช้งานเราสามารถใช้แปรงนี้ทำความสะอาดคราบนมต่างๆที่ติดอยู่นะคะ และเบลก็ขอแนะนำให้ทุกคนทำความสะอาดตั้งแต่มันยังเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เพราะว่าถ้าเราวางทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเกาะเป็นคราบกรังก็ได้ วิธีการทำความสะอาดเดี๋ยวเบลจะ ไปทำให้ดูทีหลังหลังจากการใช้งานอันนี้นะคะเบลจะใช้เจ้า robot เนี่ยกดช็อตกาแฟวันนี้ก็จะเป็น Milkman จาก The The Summer Coffee Company นะคะ อันนี้เนี่ยซื้อมาเพราะแบบถุงน่ารักมาก I love เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ กาแฟ ค่อนข้างหอมเลยแหละ พอบดออกมาแล้วแบบหอมอยู่นะ
Maybe it's better.
นี่นะคะเป็นช็อตกาแฟที่เบลกดมานะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำนมกัน เขาบอกว่าให้ใช้สีดำนะคะ แม่เหล็กสีดำแปะเข้าไป เพื่อที่จะทำฟองนมที่เหมาะกับ นมวัว เบลอะจะเทประมาณแบบ กึ่งกลางระหว่างมินกับแม็กซ์นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้ประมาณไหน แต่ว่าเท่าที่เทมามันก็ไม่ได้เหลือนมเยอะนะคะ ก็เลยโอเคจะเทประมาณนั้นเลย เทเป็นนมเย็นนะคะ โปรแกรมของเขาเนี่ยมีทั้งหมด ห้า โปรแกรมนะคะที่เป็นเมนูนมร้อน แล้วก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมที่เป็นเมนูนมเย็น ตัวเมนูนมเย็นเนี่ยเราลองทดสอบแล้ว มันไม่ได้ทำให้นมเย็นขึ้น ถ้ามันเป็นนมอุ่น ก็แปลว่าต้องใช้นมเย็นอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะตีโฟมเฉยๆ โดยที่ไม่ใช้ความร้อนเพิ่มเข้าไป ก็จะทำให้นมยังคงเย็นอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับโปรแกรม หนึ่งถึงห้า นั้นเนี่ย เขาบอกว่าโปรแกรมที่หนึ่งเนี่ยจะสามารถทำฟองนมได้น้อยที่สุด ส่วนโปรแกรมที่ห้าคือทำฟองนมได้มากที่สุด หรือเหมาะสำหรับพวกเครื่องดื่มแก้วใหญ่ๆที่ใช้ฟองนมเยอะนะคะ เมื่อเครื่องอ่ะหมุน หมุนไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะฮีทนมไปเรื่อยๆ ตรงจอเนี้ยมันก็จะบอกว่าโอเค เมื่อนมเราร้อนถึง ห้าสิบห้า องศา แล้วก็จะมีส่งเสียงดังปี๊ดเมื่อนมเราถึง หกสิบห้า องศา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน หกสิบห้า องศาจริงๆหรือเปล่า กดตรงนี้เลยนะ เป็นเบอร์สองนะคะ เริ่มทำงานแล้วไปดูกัน สำหรับเสียงในการทำงานเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดังอะไรมากมายนะคะ แต่ก็มีเสียงอยู่ เนื่องจากตัวที่เขาหมุนนะคะ คือเหมือนเขาใช้เป็นแม่เหล็กอะค่ะ แปะอยู่กับตรงตะข่าย อันนี้ตอนนี้เครื่องก็ดังสองทีแล้วนะคะ แปลว่าถึงแล้ว ห้าสิบห้า องศา แล้วเขาบอกว่าพอแบบ reach หกสิบห้า องศาเนี่ย ก็จะดังอีกทีหนึ่ง โอเค ดังอีกรอบนึงเขาบอกว่า แปลว่าอันเนี้ยจะ หกสิบห้า องศา แล้วเครื่องอะเมื่อกี้ก็คือหยุดเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะว่ากี่องศานะ นี่จิ้มลงไปเลย ก็อยู่ที่ หกสิบห้าจุดสอง นะคะ อ้าว ไม่ ไม่หยุดแฮะ <laughs> มีเพิ่มอีก ก็มีแหลกประมาณจุดศูนย์ห้านะคะทุกคน เวลาเราทำลาเต้อาร์ตนะคะ ก็จะเท ฟองนมที่เราได้เนี่ยใส่ pitcher ที่เขาให้มาก่อน เรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างหนาอยู่นะ แล้วก็พอเทปุ๊บมันจะแบบมีฟองอากาศแบบนี้ค่ะ ต้องทำการแบบแทบแทบออกก่อนนะ แล้วก็หมุนหมุนวนนมก่อนนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ฟองน้อยไปอ่ะ ไม่มาทุกคน เบอร์สองไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวลองเบอร์สาม เมื่อกี้เนี่ยโบได้ทำแล้วมัน fail อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้โบใช้แก้วเล็ก แล้วมัน work อันนี้มันแก้วใหญ่ขึ้น มันน่าจะเป็นแก้ว สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเบอร์สาม แล้วก็เทนมเยอะหน่อย เบอร์สามค่ะ ลุย ก็เทไปหมดเลยแล้วกันนะ แล้วว่า texture มันก็ smooth อยู่นะ มา เรามาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเราในการเทด้วยนะ ไม่กล้าโทษเครื่องตรงๆหรอก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้โปรขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้ทุกคนได้ดูกัน ไปค่ะเราจะเทลาเต้อาร์ตนะคะ แล้วก็ wiggle นิดหน่อยนะคะ คือลาเต้อาร์ตที่โบเทออกมาก็ตามสภาพนะคะทุกคน นี่มีลายเล็กน้อยแบบนี้ <laughs> แล้วก็นมก็เหลือประมาณนิดหน่อยค่ะ จริงๆแล้วถ้าสำหรับแก้วขนาดนี้เราเติมให้เต็มเลยก็ได้นะ เราเติมไปเลย มันก็จะได้เป็นลาเต้อาร์ตแบบโฮมเมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะคะว่าความรู้สึกหลังจากใช้ Subminimal Nanofoamer Pro แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี้ยเดี๋ยวจะขอชิมโฟมนมที่เราทำกันเมื่อกี้ก่อนนะคะ คือโฟมนมอ่ะก็มีความแบบหนากำลังดีเดี๋ยวเดินไปให้ดู แบบนี้เลยนะคะสำหรับความรู้สึกของเครื่องดื่มที่ได้อ่ะแปลว่านมมีรสชาติดี หวานอุ่นกำลังดีนะคะ แล้วก็มีฟองที่ถือว่าทำลาเต้อาร์ตได้ แต่ด้วยฝีมือของเราเราอาจจะทำได้ไม่สวย เราไม่แน่ใจว่าถ้าทำให้สวยๆอ่ะมันต้องใช้อะไรอีก ขอพูดในมุมของคนที่ทำลาเต้อาร์ตได้ประมาณหนึ่ง ทำกาแฟได้ประมาณหนึ่งแล้วกัน คิดว่าควรจะขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ขึ้นอยู่กับการทดลองด้วยว่าเราจะเทนมเยอะแค่ไหน ใช้แม่เหล็กสีไหนในการแปะไว้ข้างโถ เทใส่กับแก้วขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราทำนมมากเกินไปหรือน้อยเกินไปบางทีก็อาจจะนมไม่พอหรือว่าฟองเยอะเกินไปได้มันก็เลยคิดว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วย ซึ่งตัวนี้มันก็สามารถเล่นได้ ห้า ระดับเลยก็คือฟองน้อยไปจนถึงฟองมาก โดยที่เขาอ่ะก็แนะนำว่าให้ทุกคนลองที่ระดับ สาม คือตรงกลางก่อน แล้วค่อยปรับขึ้นหรือปรับลงตามอัธยาศัยนะคะ ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับเครื่องดื่มที่ถ้วยเล็กที่สุด ฟองน้อยที่สุด สำหรับเบอร์ห้าเลยเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ถ้วยใหญ่ที่สุด ฟองเยอะที่สุด สำหรับการ steam นมครั้งหนึ่งและให้นมอุ่นไปถึง หกสิบห้า องศา ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีครึ่ง ซึ่งสำหรับเบลเนี่ยถ้าทำกินที่บ้านก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นแบบรอได้ แต่ถ้าเป็นร้านเนี่ยก็อาจจะเริ่มคิดแล้วว่ามันมันจะไหวหรอ จริงอยู่ว่าประเทศไทยคนอาจจะสั่งกาแฟร้อนไม่เยอะมาก สิ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบอันนี้ที่สุดก็คือการล้างค่ะ มันล้างยาก มันต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าที่ฐาน ตัว pitcher ที่เราใช้มาปากเขาค่อนข้างแบบคมมากเลยตอนเอามือล้วงลงไปล้าง มันบาดนิดนึง ก็ระวังระวังกันเวลาใช้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ Nanofoamer Pro จาก Subminimal นะคะ ก็มี Distributor นำเข้ามาจำหน่ายที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเขาไปซื้อได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วชอบ ก็เบลก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้เบลด้วยด้วยการกดติดตามก็ได้ค่ะง่ายๆ หรือว่าถ้าอยากได้อุปกรณ์กาแฟ แล้วบังเอิญเรามีจำหน่ายพอดีก็ซื้อกับเราอุดหนุนเราก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะจบไปเพียงแต่เท่านี้สำหรับการรีวิว Nanofoamer Pro จาก Subminimal นะคะ หวังว่าทุกคนจะดูแล้วก็เอออาจจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องทำฟองนมดีไหม หรือจะซื้อเครื่องทำกาแฟที่มีก้าน steam หรือจะใช้วิธีไหน คือจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีในการทำฟองนมนะ แต่มันก็ต้องใช้ฝีมือและการฝึกทั้งหมดเลย ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้ว เราว่ามันทำง่าย มันคือถ้าเราปรับถูกเราเทพอได้เราก็จะได้ลาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมช่องของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย